สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับกระบะแคปเกียร์ธรรมดานะครับรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมีสีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับจะมีสีดำแบบที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับสีน้ำเงิน สีขาวนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าก็จะได้กระบะแคปเกียร์ธรรมดาไว้ใช้งานแล้วนะครับตอนนี้อั๋นมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับทำราคารถพิเศษนะครับเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นส่วนลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับหรือลูกค้าเลือกเป็นรับแบบชุดแต่งจัดเต็มแบบไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับอันมีชุดแต่งมากมายให้ลูกค้าเลือกด้วยเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของจุดที่โดดเด่นนี้เลยนะครับถ้าเราเห็นคันนี้นะครับก็จะงงว่าเฮ้ยไฟหน้าเนี่ยปกติแล้วนะครับไฟ MatrixLED เนี่ยจะอยู่ในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Wildtrak นะครับหรือ Everest นะครับหรือว่าตัว Raptor นะครับแต่เนี่ยนะครับเราก็เป็นโคมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโคมแต่งนะครับเอามาใส่ในรุ่นกระบะแคป เอ็กซ์ แอล Plus นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Daytime นะครับที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับที่เป็นรูป C-Cam แล้วก็ไฟ Daytime เนี่ยก็จะวิ่งพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนเราก็จะมีเพิ่มในส่วนของครอบไฟตัดอ่าครอบไฟหน้ามานะครับ จุดต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับตัวนี้กระจังหน้าเป็นแบบสีดำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านด้านบนมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับก็จะเป็นแบบสีส้มนะครับสำหรับตรงบริเวณกระจังตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นแผงรังผึ้งลมก็จะเข้าที่ด้านหน้าได้ดีแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างนะครับตรงคีบระบายความร้อนตัวกันชนเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีห่วงลากจูงหนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับอยู่ที่ทางฝั่งซ้าย เนี่ยครับห่วงลากจูงก็ยึดกับแชสซีตัวรถเลยสามารถใช้งานได้จริงด้วยใช้ลากจูงได้จริงด้วยนะครับจุดต่อมาเลยนะครับด้านข้างของตัวรถเดิมเรามีคิ้วล้อนะครับขนาดสามนิ้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคิ้วล้อแบบโป่งแบบเรียบนะครับตัวนี้ยิงซิลิโคนด้านบนนะครับเก็บงานก็จะมียึดนะครับในส่วนของอตัว ตัวน็อตด้านล่างนะครับตัวนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับล้อแม็กนะครับล้อแม็กของเราเดิมแล้วนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นิ้วคันนี้เราเปลี่ยนนะครับมาใส่ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับในส่วนของยางนะครับตัวนี้เป็นยางซูแม็กนะครับเป็นยาง all terrain นะครับ สำหรับสเปคยางนะครับตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่สองหกห้านะครับทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยาง all terrain ก็สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับตัวนี้รองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับตัวร่องยางเนี่ยนะครับก็จะมีความหนาและก็ความห่างกันเพื่อที่ว่าจะได้ตะกุยดินนะครับตะกุยทรายได้นะครับตัวนี้แก้มด้านข้างบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเทอร์โบเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับกระจกมองข้างของเรานะครับก็จะเป็นสีดำด้านเลยนะครับสำหรับตัวกระจกเนี่ยทุกสีรถเราทุกสีนะครับกระจกก็จะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่ด้านข้างนะครับตัวเลนกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าปรับภายในตัวรถได้เลยนะครับตัวนี้ราวหลังคาทรงสปอร์ตที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับกันศาสตร์นะครับตัวนี้นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มรวมถึงฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกเลยนะครับมาพร้อมกับรองเบ้ามือจับกันรอยนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มชายบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามารับชมตัวท้ายกระบะกันดีกว่านะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับตัวนี้ตัว จี ที ตรงรุ่นเลยนะครับไม่ต้องเจาะ liner นะครับเพียงแค่วางแล้วก็ยึดน็อตก็สามารถใช้ในส่วนของ roll bar เหล็กตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับสามารถอ่าพาดของวางของมัดของได้ด้วยนะครับอ่านี่ครับแล้วก็อ่าในส่วนของ ด้านข้างนะครับตัวนี้เราก็มีติดตั้งในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างเพิ่มนะครับตัวนี้ที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็ครอบไฟท้ายเราก็ติดตั้งเพิ่มนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเดิมๆจากโรงงานโลโก้ ฟอร์ด นะครับคันนี้นะครับด้านด้านท้ายนะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบไม่ติดในส่วนของกันชนท้ายนะครับเดิมๆ เอ็กซ์ แอล Plus ของเรายังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็กันชนท้ายเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทรงศูนย์นะครับหรือทรงเหล็กแบบต่างๆนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนก็บอกมาได้เลยนะครับหรือว่าแบบเปลือยๆดิบๆโหดๆแบบนี้ก็ได้เหมือนอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันดีกว่ากระบะแคปนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเริ่มจากในส่วนของตัวตอนแคปเลยนะครับตัวนี้เราก็มีเบาะแคปมาให้นะครับด้านล่างก็จะมีอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางนะครับเป็นแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ในการไขยางอะไหล่นะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องว่าง สำหรับตัวเบาะนะครับอ่าเบาะของเราคันนี้นะครับเดิมเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เราอัปเกรดนะครับเป็นเบาะหนังนะครับหนังสีดำเดินได้แบบสีแดงนะครับตัวนี้ทรงสปอร์ตนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟหน้าของเรานะครับไฟหน้าของเราเป็นระบบไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะครับกุญแจรถของเราเป็นกุญแจรีโมทนะครับรุ่นของเราก็เป็นรุ่นแบบบิดสตาร์ทนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับแสดงค่าการขับขี่ต่างๆพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับหน้าจอกลางขนาดสิบนิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้ด้วยนะครับสามารถอรองรับระบบ Ford Pass นะครับสั่งคลายล็อกรถได้จากภายในจากมือถือนะครับนี่ครับตัวนี้หัวเกียร์แบบใหม่ของเรานะครับอันนี้ก็ภายในตัวรถนะครับนั่งก็ได้นะครับวางของก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของตอนแคปนะครับคันนี้ก็ตกแต่งออกมาคุมโทนเป็นแบบสีดำล้วนเลยนะครับทุกๆอย่างของตัวรถนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตาม ตามคอนเซปต์ที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ ลูกค้านะครับอยากได้การตกแต่งแบบไหนนะครับ เพียงแค่ทักเข้ามาหาอันนะครับ หรือด่วนโทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเก็บเอกสารได้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็อันพอผลผ่านเรียบร้อยแล้วอันก็จะตกแต่งรถนะครับ แล้วก็รายงานให้ลูกค้าดูทุกขั้นตอนการตกแต่งนะครับ แล้วก็นำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านหรือที่ทำงานได้ทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอคลิปนี้ของอันด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อรอรับชมรีวิวรถ ฟอร์ดและพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับของ ฟอร์ด ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ